สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Benelli TNT 300 นะครับ ที่หลายๆคนบอกว่าเป็นตัวเจ้าปัญหาเลย สำหรับมือใหม่ใครๆที่อยากจะออกนะครับ ก็รบกวนศึกษานิดนึงนะครับว่าการขับขี่การใช้งานมันเป็นยังไงมันดีไหม แต่อันนี้ผมจะมาบอกความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มจากการรีวิวรถก่อนเลยดีกว่าครับ ผมออกมาผมก็จะแต่งเป็นทรง sport cafe นะครับผมซึ่งเดิมๆมันเป็น naked bike เป็น handlebar ของผมจะมีอะไรบ้าง ก็มีแฮนด์จับโช้คครับของโทนี่ไบค์ครับผม ก็จะเป็นทรงจับหมอบเลย โหลดหน้า เยอะเลยเห็นไหมครับ ช่วงหน้ามันจะต่ำมากแล้วก็จะมีการใส่ท่อของ Akrapovic ครับ ผมว่าท่อตัวนี้เข้ามากเลยนะครับ มากกว่าที่จะไปใช้ท่อกระป๋องอีกนะครับ เพราะว่าท่อกระป๋องนะผมว่ามันแผด มันจะออกไปทางเสียงแบบแนวแบบตุ๊กๆซะมากกว่านะครับ ที่หลายๆคน ที่ใช้งานก็คงจะรู้ดีว่าเราจะโดนบูลลี่เรื่องนี้นะครับ เฮ้ยรถตุ๊กๆมาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวผมโดนบ่อยมาก แต่ว่าหลังจากใส่ท่อนี้ไปก็ นุ่มขึ้นเยอะครับ เสียงจะนุ่มมาก อารมณ์จะคล้ายๆกับ3สูบเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็อันนี้เป็นถ่ายทำที่บ้านนะครับ ก็ขอโทษด้วยเรื่องเสียงเข้าเสียงซ้อนนะครับผม เพราะว่า สถานที่ไม่อำนวย และนี่ก็เป็นคลิปที่2ของผมด้วย ก็อยากฝากไว้นิดนึงครับ ของแต่งไม่มีอะไรมากครับ มีแค่นี้ครับ มีแค่กาดแฮนด์ แฮนด์จับโช้ค ไฟหน้า โปรเจคเตอร์ LED ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีเบาะนะครับ เบาะ ซึ่งเบาะนี่สั่งทำครับผม ไม่ได้สั่งทำดิ ต้องเอาเบาะไปอัพให้เขาทำเป็นทรงนี้ เป็นเบาะ2ตอนนะครับผม ทำมาจากร้านโหน่งแพร่กษานะครับ มันก็จะดูทรงแบบ ก็ที่ใช้งานมาก็ไม่ประสบปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างที่คนเขาว่ากันว่า เฮ้ย หม้อน้ำรั่ว หรือว่า จะเป็นปัญหาภายในเครื่องยนต์ก็ไม่เคยเจอนะครับ ก็ top speed นะครับ วันแรกที่ผมออกมาจากศูนย์ได้ ก็จะประมาณ 170 กว่า โดยคร่าวๆนะครับ หลังจากนั้นใช้งานมาประมาณ 10,000 ถึง 2,000 โลนะครับ ก็มาลองอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าที่ลองเนี่ยพอรู้สึกว่าเอ้ยวาล์วมันเริ่มห่าง เสียงวาล์วมันดังครับ ผมมาลองขี่ทำ top speed ได้ 180 กว่า น่าจะเป็นผลพวงของระยะห่างวาล์วมันห่างขึ้นนะครับ ก็จะได้ช่วงท้ายมานิดนึง ก็โอเคอยู่ครับ ความเร็วต้นนะครับ รถเดิมๆ บอกเลยว่าต้นอืดมาก ทุกคนหลายๆคนอาจจะเคยขี่ R3 หรือว่า นินจา 400 มาเทียบกับตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะอืดมาก มันจะน่ารำคาญ แต่ช่วงกลาง ช่วงปลาย มันจะพุ่ง มันจะฟาดรอบดีครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ความรู้สึกที่ได้ใช้นะครับผมก็รู้สึกดีครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ผมรักและรถที่ผมชอบนะครับ ถึงว่าจะฟังจากใครเขาว่ามาใครจะพูดอะไรมา ผมไม่สนใจหรอกครับ เพราะว่าผมชอบตัวนี้ชอบทรงนี้ชอบหลักการขี่แนวนี้ ผมชอบไม่มีอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเปลี่ยนใจได้ ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะอัพเป็นตัว 600 แล้วรุ่นนี้ด้วย ก็อยู่ที่ใจของคนครับว่าชอบรุ่นนี้ไหม ถ้าชอบก็ซื้อครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ซื้อ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าซื้อมือหนึ่งแล้วขายไม่คุ้มนะครับผม ออกรถมา 149,000 แต่ว่าเวลาคุณขายมือสองมันเหลือ 3-4 หมื่น มันไม่คุ้มนะครับ มันตกก็คิดดีๆนะครับ คิดจะซื้อ ถ้าชอบก็ซื้อครับ แต่ถ้าผมแนะนำนะ คนที่เล่นจะเล่นมือสองนะ ผมแนะนำเลยว่าโอเคจบ แต่ต้องดูรถดีๆนะครับ ว่ามีปัญหาหรือเปล่า เพราะรุ่นนี้ชอบมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคครับ ตลอดระยะเวลาใช้งานมาประมาณ 4 ปีของผมนะ 3 ปีหลังมานี้ 3 ปีกว่าหลังๆมานี้ผมมีการอัปเกรดเครื่องนะครับ เพราะว่าผมเริ่มรู้สึกกับการเบื่อช่วงต้นของมันที่อืดมากๆ ผมทำอะไรไปบ้าง ผมก็ปาดฝาสูบลงครับ ประมาณ 0.5 มิลนะครับ แล้วก็ขยายลิ้นนะครับผม แล้วก็ทำการจูนเป็นน้ำมัน E20 ส่วนตัวผมคิดว่า E20 อ่ะ แล้วก็เพิ่มกำลังอัดเครื่องมาขนาดนี้ เซตกำลังอัดมาตั้งวาล์วใหม่ ผมคิดว่าใช้ E20 น่าจะดีกว่า ความคิดส่วนตัวผมนะ ก็เนี่ยหลังจากที่ผมทำมาก็รอบต้นก็มาเยอะเลยครับ แล้วแถมปลดรอบจากการจูนไปอีก ปลดรอบไปเป็น 13,000 รอบ ฟาดยาวๆครับ ฟาดแบบเสียงหวานๆครับ <laughs> หลายๆคนคงจะอยากเห็นสินะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมมีให้ดูนะครับว่าเสียงตอนวิ่งเป็นยังไง ตอนลากรอบเป็นยังไง มัน smooth ไหมอะไรอย่างนี้ไหมครับ ส่วนการขับขี่นะครับผม ก็ถ้าเป็นตัวเดิมรถเดิมๆเลยเป็น handlebar มา ก็จะบอกว่าการขับขี่นี่ค่อนข้างขี่ได้ง่ายนะครับสำหรับ handlebar แต่ถ้าคนไม่เคยขี่รถทรงนี้หรือว่าเป็นขนาดใหญ่ประมาณนี้ ก็ผมแนะนำว่าควรจะมี skill การขับขี่สักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยตัวรถมันหนักประมาณ 196 โล ถ้าคนสูง 160 170 ก็ขาไม่ถึงอะไรอย่างนี้ มันไม่เกี่ยวครับ มันอยู่ที่ skill การขับขี่ของเรานะครับผม โอเคครับ ก็ถ้าเป็น handlebar ผมแนะนำว่าเลี้ยวกลับรถง่าย ถ้าเป็นแฮนด์ทรงจับโช้คแฮนด์สปอร์ตอย่างผมก็จะมีการกลับรถยากนิดนึง ด้วยความที่ว่ามันหมอบนะครับ มันก็จะมีอาการปวดหลังบ้างแหละ เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม แน่นอนครับ หลายคนคงอยากจะฟังเสียงเครื่องเลยใช่ไหมครับ ว่าเสียงเครื่องมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ฟังนะครับ ว่าเสียงเครื่องมันเป็นยังไง แล้วก็คันเร่งผมมันจะติดมือบ้างขนาดไหน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
Honey, give me money and designer for the ass.